สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิด FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ มาแล้วพี่น้องมาอัปเดตหน้างานก่อสร้างแล้วครับ โอ้ย พากันเฮ็ดหยัง คืออยู่สูงแท้ โอ้ คนชั้นสูงตัวนี้ คือหากินสูงแท้มื้อนี้ นี่แหละ ทำงานก่อสร้างไม่มีชีวิตไม่มีตกต่ำครับ <laughs> อยู่สูงอย่างเดียว
นั่งดีๆ
นั่งดีๆ แล้วมือนะ
นั่งเหล็กสองตัวแบบนี้
บันไดนี่ขึ้นได้ไหมนี่ลุง อันนี้ไต่ขึ้นได้ไหมนี่
บ่ได้เด้
เอาดีๆ
ห้ามขึ้น
ห้าม เอาดี
เอา ห้ามขึ้นเนาะ
ๆ บ่ คันขึ้นบ่ได้สิไปขึ้นทางพุ้น
ขึ้นทางเดียว
ขึ้นได้บ่ เว้าดี
ก็ได้แล้วเนาะ
ๆ เออ ได้แม่นบ่ คันได้ก็สิขึ้น โอ้ย มาหาตั๋วกัน หลอนแต่กันเว้ย คันว่าเฮ็ดงานนำกันก็หลอนกันเองแหม
เดี๋ยวหลอนกันเอง
ยังวะ <laughs> เออ ไต่ได้แล้วล่ะ ไป อัปเดตงานก่อสร้างห้องพักแดนเซอร์ครับ เป็นงานโครงสร้างหลังคาทีนี้
คนชั้นสูงนี่ละ
นี่แหละ เอาเฮ็ดงานจั่งซี้แหละ มันชีวิตเฮาจั่งบ่ตกต่ำ
มันมาตัวนี้ว่ะ
แม่น
มา มา มา
เดี๋ยวริมนอกของเสาเด้
ฮะ
ริมนอกของเสานี่นะ
อ๋อ
ว้าย
เป็นงานโครงสร้าง งานหลังคาครับ
ริมนอกของเสา พอแต้มตัว
อันทางพุ้นเป็นจั่งใดแล้วพ่อลุง
ทางไหน
พุ้นละ ทาง
ทางพุ้นแล้ว
อาคาร แล้ว เหลือแต่งานเป็นงานปูกระเบื้องเนาะ
แม่น
งานปูกระเบื้องกับงานฝ้ากับเก็บรายละเอียดต่างๆเนาะ
แม่น
ของพ่อลุงหมดแล้วเนาะ หน้างานทางพุ้น
หมดแล้วงาน
ผมบ่ทันได้ไปถ่ายอยู่
งานชั้นสูงเบิดแล้วอยู่หั่น แต่งานชั้นต่ำแข็งไหมลูก แข็งไหม เดี๋ยวว่าไปไกลๆ หัวเชื่อมยังว่าเชื่อว่า
เอาเบิ่งเบิ่ง ไอ้กล้วยไปให้ทางหั่นน่ะ
หัวเชื่อมเอาไปนั่นไปยังว่าไกลๆ เอาไปขึ้นมาแล้วมันตีง่ายๆ เรื่อง
โอ้ย ขี้ฝุ่น โอ้ยพี่น้องสั่นจังหน่อยเด้อซอยสร้างจังหน่อย โอ้ยขี้ดินเข้าตา ขอโทษขออภัยได้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อกล่องสั่น
โอ้ยคนสั่นว่าเลย
มือนี่ล่ะสั่นกล้องเลยสั่นนำ <laughs> โอ้บักอย่างฮ้อนเด้อว่ะ สุดๆ
โอ้ยเย็นดีปลาแต้มหรอกลูก ยกขึ้นมาเลยว่า อันนี้ครับ แต้มอยู่ไป อันนี้ครับ เต็มด้วยตังค์ ยกขึ้นเลยแล้วตัวยกขึ้นจักหน่อย ขึ้นมา
ความเคลื่อนไหวครับพี่น้องมาอัปเดตความเคลื่อนไหวให้พี่น้องได้รับชมกันครับ
เออไปครับแต้มเลยครับ ยกขึ้นจักหน่อย ยางไปแต้มเลย ยางไปรอด พ่อรักพ่อไปนำ นี่มองไปใส่แต่เสียงมันจะไม่ผมไม่เท่าไหร่
ไปห้องมานี่ลงข้างล่าง ไปอัปเดตห้องซ้อมดนตรีกัน
ไปเลยบอกว่าสายกด ก็ห้อยแล้วมันไป กลับมาตั้งที่ตัวไปบ่ได้กลับมาตั้งที่ตัวไม่เสื่อมตั้งที่
สวัสดีครับ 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 โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เห็นได้แน่แล้วงานก็แล้วแล้วตอนนี้ เหลือก็ปิดหมองนี้ก็แล้วแล้วเนาะพ่อ โอ้เหลือช่องนี้อยู่ จักหน่อย บ่หลายบ่หลาย สวัสดีครับเป็นงานฉาบบ่ครับวันนี้หรืองานหยังหรือเก็บขอบ
ครับได้หลายอยู่ครับ
โอเค
จากง่าย
โอ้บ่ทันได้ฉาบง่ายแม่นบ่
ครับรอไฟ
วันนี้เก็บพวกขอบหน้าต่างหยังสิบ่
มาขอบ ต้องรอไฟมา
อ๋อรอไฟก่อน ครับ สเต็ปสเต็ปพี่น้อง ประมาณนี้ครับ หน้างานอาคารห้องซ้อมดนตรี
พอแล้วครับ พอแล้ว
ไปอัปเดตหน้างาน ห้องซ้อมรำ อาคารซ้อมรำครับพี่น้อง ป๊าด แดดเนี่ย ครับ เคลียร์ของเคลียร์หยังออกหมดแล้ว ที่เหลือก็สิเป็นงานปูกระเบื้องด้านบนครับ เย็นดีครับ ลมเย็นช่วยๆ ด้านบน ประมาณนี้ครับ มาอัปเดตหน้างานก่อสร้างให้พี่ให้น้องได้รับชมกันครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า มีหยังอัปเดตใหม่ๆ อันใดน่าสนใจ อันใดตื่นเต้น น่าตื่นเต้นก็สิอัปเดตให้พี่ให้น้องได้รับชมกันครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ